โลกที่ภาพถ่ายทรงพลังยิ่งกว่าคำพูด การถ่ายภาพจึงไม่ใช่แค่ศิลปะ แต่เป็นเครื่องมือในการเล่าเรื่อง เปลี่ยนมุมมอง และขับเคลื่อนสังคม สมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทย และ ไอซ่า ร่วมจัดกิจกรรม อาร์ พี เอส ที Your X ไอซ่า
สมาคมถ่ายภาพนะครับ เราเตรียมวิทยากรมาทั้งหมด สาม ท่านนะครับ เราก็จะพูดเรื่องของเทรนด์ของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปกับเทคโนโลยีของ เอ ไอ เรื่องของ Pre-visualization นะครับ คือการคิดก่อนที่จะเกิดการถ่ายภาพ อันที่ สาม ก็จะเป็นพูดเรื่อง Beyond the Frame อะไรก็ตามที่ทำให้ภาพนั้นมีความพิเศษทำให้คนดูภาพสื่อสารได้เข้าใจได้
ถ้าเขาได้มาเรียนรู้เรื่องของมุมมอง เรียนรู้เรื่องของ visual อะไรพวกนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการที่เขาจะนำไปต่อยอดกับสาขาวิชากับการถ่ายรูปอะไรพวกนี้ของเขาได้ครับ
เขาก็จะมีความรู้ที่นอกเหนือไปจากห้องเรียน แล้วก็นำมาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตการทำงานของเขาต่อไปได้ค่ะ
และอีกหนึ่งไฮไลท์ของงาน คือการแข่งขันถ่ายภาพแบบ One Shot Knockout ที่ท้าทายความสามารถและให้น้องๆ ได้แสดงฝีมือกันอีกด้วย
สำหรับหัวข้อ One Shot Knockout ในวันนี้นะครับ ที่มาจัดที่อาชีวะธนบุรีนะครับ ก็จะอยู่ที่หัวข้อมุมประทับใจ แต่ละพื้นที่ของเด็กๆเนี่ยนะครับ มันจะมีเรื่องความทรงจำกับพื้นที่นั้นๆอยู่ ผมเชื่อว่ารูปเหล่านี้ก็จะสร้างความทรงจำกับความประทับใจให้กับคนชมภาพได้เยอะครับ
คิดว่าอาจจะเอาไปถ่ายตัว product ค่ะ แบบว่าใช้เทคนิคถ่ายภาพกับการถ่ายสิ่งของ product ได้แน่นอนค่ะ
เพราะเราเชื่อมั่นในพลังของศิลปะและการศึกษาที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ และพร้อมสนับสนุนพื้นที่แห่งการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง บริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน